สวัสดีจ้าพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้ยายมานา ข้าวพอเกี่ยวแล้วจ้า นาปังพอเกี่ยวแล้ว รถจั่งสิอังกันเนาะ ผู้ใดก็จะเกี่ยว ผู้ใดก็จะเกี่ยวเนาะ ค่าสงกรานต์เนาะ แก่แล้ว แก่คักแล้วพี่น้อง โอ้ย มันแดดคักหลายเนาะพี่น้อง มันได้แก่ไวเนาะ แดดคักแดดนี่ได้ 3-4 มื้อมาเนี่ยพี่น้องเอ้ย เป็นโรคร้อนคักอีหลีว่ะ ข้าวจนว่าสิขอบเลย มามื้อนี้ โอ้ย ขอบ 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 โอ้ย ไฮ่นี่ยังขอบคักกันนี่มึงนี่ โอ้ย ก็ยังสองมื้อหนึ่งล่ะหึ มื้อก่อนมาแต่มื้อก่อนเนาะ มื้อวานบ่มาเนาะ โอ้ย ไม่ได้ขอบไว้แต่พี่น้อง มึงได้เขาไหม โอ้ย มันแท้ก็ได้ พอดี พอดีอยู่ ให้ นี่ยังไปเบิ่งปลาขอน ปลาขอนน้ำ อัน ปลายังหลงเหลือบ่พะนะ ปลายังหลงเหลือบ่ นั่น เสียงปลาบ่อนจมหนึ่ง โอ้ แก่คักอยู่ ปีนี้เป็นราคาก็ปีกายอยู่จ้ะพี่น้อง เขาเจ้าว่า 8 บาท 50 ปัญญามเจ้าของไปขายสิได้บ่พี่น้อง ปีกายนี่อยู่ 7 บาทกว่า คันปุ๋ยบ่แพงก็สิไคเนาะนี่ ปุ๋ยมันราคาแพงเกินไปพุ้น นี่ มีน้ำอยู่ตัวนี้ มีน้ำอยู่ แดดเท่าค่ำทุกมื้อ มื้อนี้ก็ได้ ตะเว็นยังอยู่ ตะเว็นยังอยู่สูงอยู่ คราวเดียวสิขอบละ ลงมาทางใต้ติ ไปลงไปทางใต้พี่น้อง โอ้ย ข้าชายตะลูบไหลเลย แล้วสิตกคนแท้นะพี่น้อง ย่างไปเลาะอ้อมนากันจ้ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะพี่น้อง ติดตามเบิ่งคลิปต่อไปว่าเขาเกี่ยวข้าวนาปรัง มันสิได้จักตัน อีกมื้อสองมื้อว่ารถสิว่างบ่มื้ออื่น ค่อยติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิได้ข้าวจักตันแล้วสิได้ เขาสิซื้อให้ราคาเท่าไหร่จ้า ยายก็สิถ่ายลงคลิปไปอีก คนชาวไร่ชาวนา เกษตรกร คนอีสานเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เฮ็ดกินไปเถอะพี่น้องเอ้ย เกิดมาร่ำรวยคือเพิ่น โอ้ย หญ้ามันแท้มาหกแท้เนาะ หญ้าหก คนบ่มาตัดเอาเนาะ เขาเจ้าบ่มาตัดเอาไปให้งัว ได้หยังหยากจักหน่อย ว่าสิตัดออก เพิ่นว่าสิมาตัดเอาไปให้งัวอยู่ เพิ่นว่า เพิ่นบ่มาตัดเอาเนาะ โอ้ย จั่งใดเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย เพิ่นเอาหญ้าให้งัว โอ้ย ฮ้อนคักเลยพี่น้อง นี่ ฮ้อนคักฮ้อนแน่จ้า เป่งน้ำ อันนี้เราเป่งน้ำ สุดพุ้นละจ้าพี่น้อง พุ้นเห็นต้นไม้พุ้นละ ข้อนี้ 6 ไร่เด้อจ้าพี่น้อง เฮ็ดนาให้เพิ่นกินดอกจ้านี่ ข้อนี้ 7 ไร่ นาเจ้าของก็มีอยู่จ้าพี่น้อง เฮ็ดตื่มกัน นาเจ้าของมี 10 ไร่ เฮ็ดตื่มกันไปแต่ละพี่น้อง พอได้ขายใช้หนี้ใช้สินแต่ละพี่น้องเอ้ย หนี้สินหลาย แต่สะออนเนาะพี่น้องนี่ เขาไฮ่ในหนองมางามพอเดียว นี่ งามบักงามแหน่อยู่เนาะ ฝากติดตามตามคลิปต่อไปเด้อจ้าพี่น้อง ว่ายายสิมาเกี่ยวข้าวนี่ อีกมื้อสองมื้อนี่ สิได้จักตัน สิได้โลจักบาท ฝากติดตามคลิปต่อไปจ้า สวัสดีจ้า